ถ่ายคลิปแล้วเดินไปแต่นาวิน สวัสดีครับ เจอกันในรายการฉลามเล่าเรื่องมหาสงครามโลกครั้งที่สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด จักรวรรดิญี่ปุ่นต้องการทรัพยากรไปพัฒนาประเทศให้เจริญทัดเทียมให้เจริญทัดเทียมแบบชาติตะวันตกพัฒนาประเทศแบบชาติตะวันตกมีการปฏิรูปมีการปฏิรูป เมจิทำให้ญี่ปุ่นเจริญญี่ปุ่นต้องการทรัพยากร มหาศาลเพื่อไปพัฒนาประเทศตอนนั้นสายตาของจักรวรรดิญี่ปุ่นจับจ้องมายังจักรวรรดิจีนจึงได้ทำการเข้าบุกจักรวรรดิจีนจักรวรรดิจีนตอนนั้นมีความไม่สามัคคีกันแบ่งพรรค แบ่งพรรคแบ่งฝ่ายกันต่างกับจักรวรรดิญี่ปุ่นที่มีการฝึกกลยุทธ์ทางทหารมาอย่างดีทำให้จักรวรรดิจีนเสียพื้นที่และทรัพยากรให้กับจักรวรรดิญี่ปุ่นเป็นจำนวนมากเลยเกิดเป็นสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สองขึ้นมานั่นเองครับ โดยตอนนั้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อย สามสิบเก้า นะครับผมเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง สองปีต่อมานะครับผมปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดเออขออภัยครับคุณผู้ชมสองปีต่อมาปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ตอนนั้นจักรวรรดิญี่ปุ่น ต้องการทรัพยากร ต้องการทรัพยากรมากกว่านี้ จึงจับจ้องไปยังดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมประเทศไทยแล้วเข้าไปด้วยจักรวรรดิญี่ปุ่นทำการยึดพื้นที่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ทั้งหมด นะครับผมและกลัวว่าสหรัฐอเมริกาจะมาขัดขวางแผนการของจักรวรรดิญี่ปุ่น จักรวรรดิญี่ปุ่นจึงได้ทำการส่งกองทัพไปถล่ม กองทัพสหรัฐอเมริกาที่เป็นกองทัพเรือขนาดใหญ่ ที่เพิร์ลฮาร์เบอร์ในเช้าวันที่เจ็ดธันวาคม พอคริสตศักราชหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้นั้นจากที่สหรัฐอเมริกาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสองเขาเป็น เขาเป็นประเทศที่ว่าเป็นกลางในสงครามและคอยขายอาวุธส่งอาวุธให้กับประเทศที่ทำสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสองมาโดยตลอดแต่พอมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น นะผม สหรัฐอเมริกาก็จะเข้าไปอยู่ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสองตอนปลายและมันทำให้สงครามจบไปขึ้นครั้งนี้ก็เหมือนกันจากที่สหรัฐอเมริกา นะครับผมเป็นกลางและไม่ได้ยุ่งเกี่ยว ในตอนที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง แบบตอนต้นเหมือนเหมือน World War หนึ่งหรือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแต่พอมีการที่เรียกว่าญี่ปุ่นยกกองทัพถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์มันทำให้ สหรัฐอเมริกาในสมัยของแฟรงคลิน ดีรูสดีรูสเวสประธานาธิบดีคนที่สามสิบสองของสหรัฐอเมริกาทนไม่ไหวจากการที่ สหรัฐอเมริกาถูกโจมตีโดยญี่ปุ่นที่เพิร์ลฮาร์เบอร์อย่างนี้ที่มีที่มีทหารสหรัฐอเมริกาตายไปถึง สองพันสี่ร้อย คนที่เป็นฐานทัพเรือขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกามันเลยทำให้สหรัฐอเมริการ่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตร ที่มีอังกฤษและสหภาพโซเวียตช่วย อังกฤษสหภาพโซเวียต รบกับฝ่ายอักษะที่มีเยอรมนีญี่ปุ่นแล้วก็อิตาลี นะครับผมการรบเนี่ยเป็นไปอย่างอีลุงตุงนังนะครับผมมีการสูญเสียเป็นอย่างมากนะครับผมทั้งฮิตเลอร์นะครับผมได้มีการจับชาวยิวเข้าไปที่เข้าไปในที่กักกันของประเทศเยอรมนีโดยที่ฮิตเลอร์เนี่ยได้ทำการจับชาวยิวเข้าไปในที่กักกัน ในค่ายทหารในประเทศเยอรมนีในฝ่ายนาซีเยอรมนีของเขาและทำการสังหารอย่างโหดเหี้ยมเพราะว่าฮิตเลอร์หรือผู้นำของเยอรมนีหรืออดอล์ฟฮิตเลอร์ เขามีความเชื่อว่า เขามีความเชื่อว่าสายเลือดเยอรมนีหรือชาวปรัสเซีย สืบเชื้อสายมาจากชาวอารยันซึ่งเป็นเชื้อสายที่มีความบริสุทธิ์ซึ่งชาวยิวนั้นซึ่งชาวยิวนั้นเป็นเป็นเป็นเชื้อสายมนุษย์ที่ไม่บริสุทธิ์จึงฆ่าไปนั่นเองซึ่งเรื่องของที่เรียกว่า เชื้อสาย ชาวอารยัน เชื้อสายของชาวอารยันหรือชาว หรือชาวที่ที่สืบเชื้อสายมาจากอารยันจนกลายเป็นปรัสเซียและเยอรมนีเนี่ยเป็นเป็นเชื้อสายของมนุษย์ที่บริสุทธิ์ไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ยองไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์รองรับแต่อย่างใดส่วนอิตาลีที่เข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สองต้องย้อนกลับไปในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งตอนนั้นอิตาลีอยู่ในฝ่ายสัมพันธมิตร และมีการที่ได้รับผลประโยชน์น้อยจึงเปลี่ยนมาอยู่ฝ่ายอักษะ ตอนนั้นนะผมไม่ว่าอิตาลีจะบุกประเทศไหน ก็ไม่สำเร็จนะครับผม เพราะว่าผู้นำของอิตาลีอย่างเบนิโต มุสโสลินีเนี่ยเขามีความเชื่อว่าเขาต้องการให้ประเทศอิตาลีที่เคยเกรียงไกรเหมือนในอดีตอย่างจักรวรรดิโรมันนั้นให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ว่า อิตาลีจะมีการบุกประเทศ ประเทศในแถบแถบอิตาลีมากแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นประเทศกรีซอียิปต์ประเทศไหนก็ตามก็ต้องล้มเหลวตลอดและต้องขอความช่วยเหลือจากนาซีเยอรมันตลอดและทำให้ฮิตเลอร์ผู้นำนาซีเยอรมันนั้นมองว่าเบนิโตมุสโสลินีผู้นำกองทัพอิตาลีเป็นภาระซะมากกว่าแถมอาวุธของอิตาลีนั้นยังเป็นแบบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งไม่ซึ่งไม่มีประสิทธิภาพซึ่งไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะรบในสงครามโลกครั้งที่สองตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้าถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะครับผมการฟื้นฟูจักรวรรดิโรมันเพื่อทำให้อิตาลีเกรียงไกรของเบนิโตมุสโสลินีพร้อมจากพร้อมขอความช่วยเหลือการสนับสนุนจากนาซีเยอรมนีก็ต้องล้มเหลวเมื่อปีคศ หนึ่งพันเเก้าร้อยสี่สิบสาม ตอนนั้นนะครับผมกองทัพสัมพันธมิตรเข้าทำลายอิตาลีจนพ่ายแพ้ นะครับผม หลังจากที่กองทัพอิตาลีพ่ายแพ้ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนั้นนะครับผมฝ่ายนาซีเยอรมนีเนี่ยผมได้ทำการรบกับฝ่ายสัมพันธมิตรไปเรื่อยๆจนพ่ายแพ้ในที่สุดกองทัพสหภาพโซเวียตนะครับผมของโจเซฟสตาลิน ได้เข้าทำลายกรุงเบอร์ลินนครหลวงของเยอรมนีอดอล์ฟฮิตอดอล์ฟฮิตเลอร์ที่เห็นว่านาซีเยอรมนี ของเขาได้พ่ายแพ้แล้วจึงรับไม่ได้ จึงได้ทำการจบชีวิตลงนั่นเองครับผมต่อมาประเทศญี่ปุ่นนะครับผมประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศสุดท้ายที่ยังไม่ยอมแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สองสงครามโลกครั้งที่สองเลยยังไม่ได้ยังไม่สามารถจบได้แบบสมบูรณ์ตอนนั้นนะครับผมที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับผมมีปฏิบัติการที่ชื่อว่าคามิคาเซ่โดยเป็นปฏิบัติการที่จะให้กองทัพอากาศของญี่ปุ่นสละชีวิต เข้าชนกับกองทัพของสหรัฐอเมริกาทั้งกองทัพเรือ แล้วก็กองทัพอื่นๆในสายอื่นเช่นอากาศแล้วก็กองทัพบกเพื่อเป็นการ เสียสละชีวิตเพื่อแผ่นดินเกิดไม่ว่าญี่ปุ่นจะถูกสหรัฐอเมริกา โจมตีกองทัพอากาศกองทัพบกแล้วก็กองทัพเรือพ่ายแพ้ไปแค่ไหนสหรัฐอเมริกาจะสู้กับญี่ปุ่น จนญี่ปุ่นพ่ายแพ้ไปแค่ไหนญี่ปุ่นก็ไม่มีทางยอมง่ายๆจึงมีปฏิบัติการคามิคาเซ่ ที่ฝ่าย ทหาร ญี่ปุ่นที่เป็นกองทัพอากาศต้อง ต้องทำการพลีชีพ โดยการขับเครื่องบินชนกับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาจนพวกสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเห็นว่าญี่ปุ่นถึงแม้จะจนมุมขนาดไหนยังสู้ได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งญี่ปุ่นนั้นนะครับผม ก็ได้ทำการสู้รบกับสหรัฐอเมริกาอย่างบ้าคลั่งจนสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับผมต้องใช้แผนขั้นเด็ดขาดด้วยสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในสมัยของพันเอกแฮร์รี่เอสทรูแมน นะครับผม เขาได้มีการ